นั่นเองเราพูดเอว้ที่ตึกกว่า่ราควายตากสอวนที่เราโกดีกว่าเราพูดอาเวทีแต่หันย้ายทีนี้ตากสอดเลยไทยรักออนไลน์ตากสอดนค่ะตากสอดนคนนี่กลัวไม่ดจะทอลักเกชองบ้าเนาะอาเวาด้ตากสอวู่ตันี้เตเว่ได้เลยตำรวจเปิดรถจะเอพระศีกาจอดขย่งกันข้างทาง เอาเวดเนี่ไม่เวดได้แต่ซอคุโตะนอท่าคาครนี่ดืตมีเอาเวดได้ตเตอเตโตโตบสซอคาบะนอยูอัตากะซอคุยหรอกค่ะเวดได้อะคุโตจานนี่เลยอย่าพักอยูดอกุดดเวตินพัชจานนีร้องเดวเวดได้เลยเปิดก้นเนี่เลยโอทอเวดาการจะบีอปูเดอที่เวดไดซอคาดดตกาอู้อกาปู่เตเวแต่เรือจอดขย่มเนี่ยดือจ้าะคอมมิโอปตูกา อเวจาเตจิกาเตจิเวนาตาลกาปุลกเลกะปานี่โอ้ตากะสอนนี่กวยเวจาจานี่เดอเวมัดปาบะนอดิตอดิเจเตติลืออาซิอะพลอลอกอขาตนะเกตตาอะดิคอเดนายาปุอะดิลอเนาะอเวอุดอตามุนี่ตะตะลออุดอตาตูบาเนาะอุดอโคตีชาตีตาวิตีอ่าบาตาโคตีตะลูบาอูสิโกไม่ได้นี่โอ้ อ่าเอาเวนิดามีเวลาตัดสอคู่ต่อตั้งสอกุยเวดาสุเมียจะว่านอกโคนี่การบี้ตรงโคนี่เบอร์โกตะตกป่าเหลือกันเหลือพ่อเวดาอ่าโตคาดอดตกมึงเหลือกากูบ้าอาที่เวลาการบี้นี้อันนัมเบอร์นี่อ่าตะเมกาอ่ากาคลี่อันนัมเบอร์ของบอเอดอเตเวดาจิจานนี่ปตึกเล็กๆกับป่าเออเอาโคตลอดนี่เนี่ยถึงไม่เริ่มเปิดโกหาชาตา ที่เวลาการตีเนี่ยอันนั้นบ่ตุลุละตะได้กับ묘บาโหตันนี่ประตูกัวเวลาต๋าหลอดเทวะจิตใจนี่เนาะรอดิเดเลอโรเปียวด้านประตูกะแล้วไว้คอค้านตะกะมุกะลึกกาปูกะโดเทวะจิตใจนี่อืมอคมาาาะคนนี่เดมาเดบ้านละบาดาเนาะเอ่อคุณตะดอนนี่เดมีเรื่องราคาดูโอ้แล้วไว้ด้านหลูหลอ อดเตวิดาเลยด้านพระยอมรับตรงๆว่ารอออกพรรษาไม่ไหวอืมต่อครเนีรืออเตวไดารล้ลู้เตวิดาเลยอ่าตาอุกขอดูเลยว่ถวยตักูหรือบ้าเตวิดาเจตจนี้เอออ่าุง้อนอีเดตั้งซกุ้กดอกไสูเนี่ยเตวิดาเพลลาทอ่อาตชิตเตอร์โขััวคิงโทคิชิเยนี่อ๋เปอร์โกลูกเวิดาสอพอขมินอสเวซีดผ้านีเดฮัชกาไวดาตา หลอเลกเลกปเลกเลกไปลเวาบ้าฮิมูดาอัตาลปโปวดเลหมูที่แปตำบลคอมินอํเภอเมืองจังหวัดสกลนครหลอเลืออีสานทางนี่อุ้ลรนี่เดเวดาพหัดานาเซอร์ตอาที่ไวบ้าเวดากาคลีบีประตูหรือเลกปะอ่าเกวดาอบเรนีนฮอนดาเนาะอัมมิซาคอนเียก็ดาลซิตอ่าูเทเวดา เนาดอกก้าเวนี้เทวดาอันนู้นีเนี่ที่ตอนนี้เจตเป็นเหมอนกันเะอัลลูลาสตาดอกก้าพลีอ่ามิวซาบาเนาอโคุสตาดอกนี้เด้อเปิดกอที่เว้ได้จันนี่บรานี่เออเลนดึกหรอกว่าสมมติสมมุไว้ดาการตมีตนี่เนาะถ้าเรื่องบริการนี่ยเขาไม่อ่าไม่ไม่ฟูดอไม่ไม่กาคลีนี่เดออันนับเบอร์นี่กกับมาตาตะมีู่นาไม่ไม่กาแคบเนาหนีอันนับเบอร์นี่กกับบ้ามาตาตะมีู တော့မေမီလကာဒောလင်းဒီကပတ်မိတမျိုးကောက်တာခုတူနေတမျိုးကြေချင်နေပေါ့တော့အတန်ကြီးချုပ်မတာအကလေဖုန်းတွေဝိဒန်းနာဘေအတူးမောတော့ခေါမျောဖုန်းတွေတက်ခါနေတယ်ဗတ်တော့ဒလတီဒလော့ချ်အကြီးပါအခုတနာဖုန်းတွေဗိဒံမြူဇာကမာကြေချင်နေနေအခုတဒောနေတယ်ယေတာချိဝိဒံလောတဲ့သီညာဝေကာဝေတုအနောက်ကိဒ်အမှုပတ်တလူလောစားပါပတုတော့လဲစမီသမှုဝိဒန်းညောလဲဘူးတော့ကားကပားပူလောဒီတဲ့ပတ်တကတ်တပ်ဝိနေ เออไม่ต uh, no uh, uh, no ื่นเนาะบาเจ๋าอวยตาซอลิจิเตงเดลบราซิลอะก็อวยตาณโนพุจโพเคียตะปลีลาตะราบัวกัลวะเกตลอเตลอตัวลกวุติลอติปาอัตตารีอาเฮรามิโอซาจาติลอตาบารามานาทาฮูโอเอโอเอเจพูอะโคเนี่ยอวยเนเดลบราซิลกัวมาอีกาลิอยู่ก็กะ แนาะเ็ไม no, so, ่ไม so, hey. so, so oh, so so, so, so ่จีบกันไปต้อมอ่ีนเตนมีอะไรแต่คับ้ากันเรือส่อขาดกันดกเราตากวาดใจดูเียเนาะตานไใครเนะเรลาเี่เราปก็เรียบุ้ท้อบเราแลวโอ้เราหมัอนกาเกรนเอ๊ะเด็กปลุกเก่งแล้วเด็กไม่ได้นาพยายามกันโลกันโลต่อเขาแด็กความไม่ได้่นาโลกันโลเด็กมีโอกาสเด้ผมมือถือกันหล้อกาผูกการเนี่ยเวาเดยวอยู่กูไม่ได้จริงใจเชื่กว่าตึงใจขึ้นกับผมเนากูไม่ได้จริงใจเมื่อเข้าไปตรวจสอบภายในรถคันดังกล่าวเรามีพระพิสุขหนึ่งรูปกับ หญิงสาวอีกหนึ่งคนอยู่ในสภาพมีท่าทางพฤติกรรมน่าสงสัยลักษณะอาจจะมีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาวอืมเจวีนาตาคีไ่นีนอนจะไม่ได้เหลชิ่นนอนกอขาอูนิยเรติปาจาอูนิยทีมาเนียตาเมือตาคือดีใจแจ้กมาทอทอจะไม่บ้าก่ากันเนาะยยตากว่าก็ไป่น่าในเรื่อปากีกาเในเื่ออาจิกูตาหลอนเลยกาวุนนี้อืมอาคุตานอนี้เด้อ หนอกว่าเผอก้อนเป็นที่วิราชานีบรดูตาตปัญญาเนตาอเวอตามุตราเนี่ยเกือว่าคิดขาดบ่กะเนาะตอขาดปอมืออตามุตราตะคามรคาตตามุตราตะคาอะคนนี่เด้ออเวบ่บะโกเฮ็ดเฮาะบ่แล้วกะคือนี่ นอาแ่โกหให้ทละกาเลบเนี่เดอะี่นีบ้าวได้เลยโอคาตปานี่อามีไวด้เลยพระชัยนรงเดกว่าเาเยชิตเดีลนะเฮ้กว่ากัเนาะอู้วด้เลยอ่าโาพาเลยลกวอพี่เะเพือนี่อปุ๋หออู้วด้อ๋อวิสาสุให้การว่าอ๋อไวปาพระท้ดใจยี่แต่วลาตาเกตโคานเลอ่ตาลอกวดาตำบลเหล่าทองอำเภอโซภิษัยจังหวัดบึงกาฬ เนลบึงการแต่ไมดาสาเกดตดอกคานเลนี่นี่ไม่ไม่เลือตามมาโปรตีเลคู่วัวปูค้อนี่เด็กตามีปวายอนลสกุนนครเออแต่ไ,ตได้จิจานี่เนเออออไวด้ดาเรียกลูกม,มุมโน่นนวิบลอนี่เด๋อไม่มเลือกผมือถอกับนี้เอาไว้เกี่ยวปวาเพนี่หอกนอมีเวด้ดาปวอุลสกุนคนครอบุล นอโดเตเวดาตัคานนี่คือเอาเวเออหลอเวดาหนอได้สารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า10เมทูนกับสีกาสาวจีนอเออหลอเวดาหล่อหล่อหรอตามหมาลบ้านเลยตามหมาที่ในเลกาบูรีเดอหนอเต้นยังไหล่อหล่อมายบ้านบ้านเตเวตาปุ่มอเลกาบุเพมกึ่งมือเตเวดาอืมเดอเดี๋ยวอเราเพื่อนที่บ่อเลือดอากินี่ดี นอะตัว้าผดุแล้วมีหุ่ตาคุณเลยเอาเวเริ่มเรเวได้สีกาก้อะไรเงี้ยกานี้ดีตัดเดป้าเออบ้านอเออเราบานักเกตาตาอุตาหอ่นนะไม่เรียนดูพวกขวาหรอเออเราไปรู้ๆหรอนะตาปู่ป้า่าเตอเมือนแต่วันูเออคนนี้เดนตาอากมาตาคุณตาโซ่หือล่าเนาะตาเก็ตกันปูทนนี้ปะเออคนนี้เดบาตาคุยท่องไปได้ตัวคานี้นอเลวไปได้เรือชี่เรืโกไปได้วัดสะพานสี นอดิเตอร์เดพวกโรควีก no! ็อะแผ่ผีอาแผ่อะบุบุตะพลเพเนอะปุนี่หรอแต่ว่าน่าจะชานนี่เออวีบลอนนี่เดนอตากะซอนกุ่ยกิเวดาเตเจียพูเตวัยดาเลยอ่าบาตากุเวกะดอวัยดาพอขะแต่ไม่พอขะละบายนอตาอเวเกกะเนโรเล่นออ่าอ่าบาตากเวกิเวดาเนโรตะไห่นี่แลอ่ามากกว่าบันอากกับพี่กระโตลาคุ่ยคลาลาฉิคลาไม่อุตติมีมีเจฮา อ่ามีอ uh, ok ุร no, uh, so uh, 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 вот no. ิเดอะตากมาแล้วก็เตอดอกดอกแคดีเรารีกะล่ะเตไว้หน้าเอ่อเอาเวกะที่กระโตโซล่ะสุอีกราทีกราลาชีกราเนาะตะมีบาอืมอ่ะควรตะดอนี่เดเอ่อเอาเวนี่เดตาลีเนาะตะมิ้วเนาะไม่วีบลอนี่เดไม่มีหลักการพี่คอนเนี่ยที่ตะจะเกเนี่ยตาเอาเวมาเวดาอาการนําเบเอ่อ อ่าอะอะเวอะมูซาตุลูลอตะบะดอกาลาดุไวดาคอมยันนำเพอตูนี่เด้อนี่เอออะครูตาตอนนี้เด้อเปอโกบาฮีโดไว้ดากานวิหนีน้องวิบรอนี่เด้อบ้าเออเชือซอกโดไว้ดาบ้าพวกขาไปวิบรอนี่เด้อก็บ้าคือตียาเกี่ยวดาเรียกหลู่สุเมญ่าตะปะตอโดนี่หลออ๋อตะกระซอนี่กวยวิดาตูเปเปนี่นี่หลอน้องเออเอาเวนี่เด้อเมไว้ดาอ่ากอคาตะปะนอดอตะกามือตะกา ไม่ไม่รบกวาขี้กันนี่ดูไม่กวนพ่อนะพ่อในี่ดูาก็ซอตะกุยไว้ด้าบ้านนะหนอตะกุยไว้ด้าบ้านกุยไว้ด้าเลยจิตใจอีหล่อนำตัวไปตรวจปสสสวะไม่พบสารเสพติดแต่รถที่พระเละสิกาอยู่ด้วยกันเป็นรถที่สวมทะเบียนเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบต่อไปกุยไว้ด้าจิตใจนีหล่อเนอะตะกุยไว้ด้าเลยพ่อไว้ด้าเจอไว้ด้าเออมันดูมันตาดูแต่เตว้าด้าบ่า เราบ้านชานักินี่เ้ออตาันนี่ริบกว่ามิเตลโลอาการน้ำเบิร์บินี่ไม่เอมิลโลบ้าผิวอัสมิไม่มาคอนเด้อไม่มาเวนน้เบร์ตุกเยกเนาะอเวแต่เริ่มหมดการที่ตัวเตเียมก่อนนี่เนาะกาคลิดอกาโฟดอนี่นบร์โลกาเนาะอ่าบาชาตนักินเราไม่ไม่เลิกกาพิกอัพเอาเวเกวิาเคบตดวอดนเนี่ยเาอตชัค่าเนี่ยอลิเมเพลอร์อเกกรีน အတန်း၂ခုမှာဒါမှမဟုတ်တော့သို့မဟုတ်မှာပါဝယ်အင်းကလေထောထဝေဒါကာခလိတဘိနိလึกကန်နံဘယ်လာဂရင်းမျိုးလာကာဂရင်းတကမှာမေကန်လာအတောအထမောလေထောတယ်ကာခလိတတာကြီးတာကွာခိုးဝိဒ်တိညာဝေဒါနိရေချုံတာအတန်းနိကလေကမှန်တော့ကြချန်နေလို့အမေမကြဲလွိမမာချေဝေဒါကာလေကာဖူဒေါ်ဒကာခလီအနာဘလာဂန်ကာကာဒီဘန်ပါကြီးတာကလေတလကွေရော် เออคุณเดี๋ยวแต่กว่าจานยี่หรือจานนี่เลทของเราเวลาน้าเบอร์กับมาพยาจีเดลเลกาบุคคลเดิมบ้านอยากูกกันเดิมมือผูมือผูการงานการเดิมเราด้อักเลบกเต๋อรวยได้สิบบาทนี้เนาะโอเคยัดเลยเอาไว้นในมืไว้ได้จังกระซเนาะเลอไทยรัฐออนไลน์กว้ยลอกข่าไว้ได้เนหรอดิมเฮพาดิมดูสิคังเูตมมูลกว่าสิบล้านเฉยๆหรอกตามดู